พามาชมนะครับ Hyundai H วัน ติดตั้งจอ Android นะครับ เป็นจอ Android ขนาด เก้า นิ้วนะฮะ อยู่ด้านหน้านะครับ พร้อมกับเชื่อมต่อนะฮะ จอเพดานด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ด้านหน้าติดตั้งแล้วออกมาเป็นยังไงครับ นี่เลยด้านหน้านะครับ ออกแบบเข้ารูปสวยงามเป็นระบบปลั๊กนะฮะ นี่ฮะ ขนาด เก้า นิ้วนะฮะ volume นี่ก็สามารถที่จะ บวกลบนะฮะ เบาเสียงเร่งเสียงผ่านพวงมาลัยได้เหมือนเดิมนะครับ เชื่อมต่อกับกล้องถอยด้วยนะฮะ มาดูกล้องถอยกันหน่อยครับ เข้าเกียร์ถอยนะครับ กล้องถอยทำงานมีเส้นกะระยะด้วยนะครับ โอเคนะฮะ แล้วก็มีการเชื่อมต่อกล้องบันทึกหน้านะครับ กล้องบันทึกหน้าซ่อนอยู่ตรงนี้ฮะ ตัวเล็กๆนะแบบนี้ฮะ เป็นกล้องบันทึกหน้าแบบ Android นะครับ เรียกดูผ่านแอปพลิเคชันตัวนี้ฮะ เปิดสองแอปด้วยได้ด้วยนะครับ นี่ฮะ มีการบันทึกอยู่สังเกตนะ ไฟกระพริบแบบนี้ฮะ นี่เป็นการบันทึกอยู่นะฮะ สามารถที่จะเรียกดูผ่านแฟ้มนะครับ ตัวนี้ได้เลยนะครับ มาดูกันครับ นี่เป็นไฟล์ที่บันทึกอยู่นะฮะ แบ็กได้นะครับ เล่นสองแอปเป็นยังไงมาดูกันนะครับ เปิดตรงนี้ฮะ อันนี้เป็นกล้องนะครับ อันนี้เป็น YouTube อันนี้เป็น Map นะครับ ผมต้องการเปิด YouTube กดแบ่งหน้าจอครับ YouTube เล่นฝั่งนี้นะฮะ Map จะเล่นอีกฝั่งหนึ่งได้เลยนะครับ เล่นได้แบบไหนครับมาดูกันครับ แบบนี้นะครับ เบาเสียงเล่นเสียงผ่านพวงมาลัยฮะ เหมือนเดิมฮะ ในขณะที่เล่นอยู่เข้าเกียร์ถอยเป็นไงครับ มาดูกันครับ วิดีโอยังคงเล่นอยู่นะฮะ เส้นกะระยะขึ้นแล้วนะครับ ปิดหน้าจอให้เหลือหน้าจอเดียวกดกึ่งกลางสไลด์ไปครับ สไลด์ไปฝั่งไหนหน้าจอฝั่งนั้นจะถูกปิดนะครับ หรือแอปฝั่งนั้นจะถูกปิดนะฮะ นี้เปิดไฟหรี่เปิดไฟหรี่อยู่จะเห็นไฟด้านข้างขึ้นเป็นสีแบบนี้นะครับ มี เครื่องหมายลำโพงบวกลบนะฮะ back home แล้วก็ off นะครับ แต่ถ้าผมปิดไฟหรี่ดูนะฮะ นี่ครับ ไฟด้านข้างจะหายไป พอเปิดไฟหรี่ครับ หน้าจอจะ drop ลง ไฟด้านข้างจะขึ้นแบบนี้ฮะ โอเคนะครับ ใครอยากได้แบบนี้ walk in หน้าร้านได้เลยครับ